สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 19 เดือน 4 2565 กันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของศึกแดงเดือดหงส์ชนผี รังนิกเชื่อผีโค่นหงส์ได้ และก็เรื่องของข่าวร้ายโรนัลโด้ก่อนแดงเดือด พร้อมแล้วไปฟังกันครับ ศึกแดงเดือดหงส์ชนผี คืนวันที่ 19 เดือน 4 65 นี้ เวลาตี 2 ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในรอบที่แล้วลิเวอร์พูลบุกไปทุบแมนยูถึง 5-0 แต่โดยนัดนี้มีแต้มเดิมพัน โดยลิเวอร์พูลเองต้องคว้า 3 แต้มเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์ ส่วนแมนยูเองต้องการ 3 แต้มเหมือนกัน เพื่อโอกาสที่ขึ้นท็อปโฟร์ นัดนี้เดือดแน่นอนครับ แต่ถ้าให้ดูนักเตะขนาดนี้แล้วลิเวอร์พูลมีความได้เปรียบมากกว่า โดยความพร้อมของนักเตะและความพร้อมของทีม โดยทางแมนยูอาจขาดโรนัลโด้เพราะด้วยข่าวการสูญเสียแฝดชายของเขาไป ตามคาดการณ์แอดแล้วลิเวอร์พูลน่าชนะได้สบายๆ 3-0 รังนิกเชื่อผีโค่นหงส์ได้ ราล์ฟ รังนิกกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมพาทีมบุกชนะลิเวอร์พูลให้ได้ในเกมแดงเดือด แต่รังนิกเองชี้แข้งผีแดงต้องเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดเท่านั้น โดยราล์ฟ รังนิกได้กล่าวคำสัมภาษณ์ไปว่า เป้าหมายของเราคือการเอาชนะ เรารู้ว่าเรากำลังเจอกับทีมระดับท็อป และรู้ว่าต้องเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดทั้งที่ตอนครองบอลและไม่ได้ครองบอล ผมเชื่อว่าเราสามารถทำได้ ผมค่อนข้างมั่นใจว่านักเตะก็ต้องการทำให้ได้เช่นกัน พวกเขาซ้อมได้ดีในวันจันทร์ มันไม่สำคัญในสิ่งที่ผมบอกกับพวกคุณ มันขึ้นอยู่กับนักเตะที่แสดงความมุ่งมั่นออกมาได้ในสนาม ราล์ฟ รังนิกกล่าว ข่าวร้ายโรนัลโด้ก่อนแดงเดือด คริสเตียโน่ โรนัลโด้กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอกับข่าวร้ายที่ต้องสูญเสียลูกชายฝาแฝด ในขณะที่จอร์จิน่า โรดริเกซ แฟนสาววัย 28 ปี ให้กำเนิดแฝดชายและแฝดหญิง โดยโรนัลโด้ได้เผยเรื่องเศร้าผ่านอินสตาแกรมไว้ว่าได้เสียลูกชายฝาแฝด ส่วนแฝดหญิงนั้นรอดชีวิต อาจจะส่งผลให้โรนัลโด้ไม่พร้อมลงแข่งในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลคืนนี้ โดยสตาฟทีมแมนยูได้โพสต์ว่าถือเป็นเรื่องความเศร้าอย่างสุดซึ้งของพวกเราที่ต้องประกาศว่าทางทารกเพศชายของเราจากไปแล้ว มันเป็นความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่พ่อแม่ทุกคนสามารถรู้สึกได้ โดยคนในวงการฟุตบอลต่างก็แสดงความเสียใจกันทั่วหน้า อย่างเช่น มาคัส แรชฟอร์ด ขอส่งความรักและกำลังใจให้นายและครอบครัวเข้มแข็งในวันนี้ อย่างรายการพรีเมียร์ลีกเองก็ได้ให้กำลังใจโรนัลโด้ไว้ว่า ทุกคนที่พรีเมียร์ลีกขอส่งกำลังใจให้กับคุณและครอบครัวของคุณ ในส่วนแอดเองนั้นก็ขอแสดงความเสียใจกับโรนัลโด้ด้วยกัน ไม่ว่าโรนัลโด้จะอยู่ทีมไหนก็ตาม การสูญเสียคนรักถือเป็นสิ่งที่น่าเศร้า และขอให้คริสเตียโน โรนัลโด้นั้นผ่านพ้นไปด้วยดี หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ